โครงการรถไฟฟ้าพนมเปญ เข้าใจว่าทำแผนแม่บทมาใช้หาเสียงเลือกตั้งกัมพูชาแต่อีก 10 ปีก็ยังไม่ได้ตอกเสาเข็มหรอกหรืออีก 20 ปีก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า ถ้ามีเงินตอนนี้ก็ใช้เวลาสร้างอีก 5-6 ปี โดยเฉพาะสายแรก ในชีวิตเลยใช้เวลาศึกษารวม 10 ปี ไม่ได้ดูถูกนะวิเคราะห์สวจุดอ่อน จุดแข็ง วิกฤต โอกาส จำนวนประชากรเมืองสร้างมาแล้วคุ้มไหม รายได้ต่อหัว เงินกำไรขาดทุนที่ต้องนำมาซื้ออะไหล่รถไฟและดูแลศูนย์ซ่อมบำรุง เทคโนโลยีในประเทศ ทีมวิศวกรที่ต้องเข้ามาทำงานและดูแลระบบหลังสร้างเสร็จสมมุติ ใช้เทคโนโลยีจีน สร้างรถไฟจีน ถ้าทีมวิศวะในประเทศสานต่องานไม่เป็นก็จบดูเวียดนาม เป็นตัวอย่างทุกวันนี้ 10 ปี ก็ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะไม่พร้อมมอตั้งแต่แรกแค่อยากมีรถไฟ หรือจะเอาแบบสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสัมปทานรถไฟจีน 100 ปีใช้คนจีน เข้ามาทำงานและกอบโกยเงินกลับไป ปรับแผ่นดินใหญ่แม้แต่คนขับรถไฟยังเป็นคนจีน ถ้าจะเอาแบบบริหารงานโดยคนในประเทศ 100% เหมือนไทย ใช้รถไฟระบบญี่ปุ่น เยอรมันคือฝันลมแล้งบอกเลยถ้าทีมวิศวกรในประเทศ ยังไม่ได้มาตรฐานสนองนีดนักการเมืองใช้เงินถลุงไปกับโครงการที่ตัวเองอยากได้ ปลอนี่แค่วิเคราะห์นะเผื่อใครโดนหลอกไปทำงาน หรือร่วมลงทุน จะได้ระวังไว้อย่างตอนเมืองสีหนุวิวกำลังมาแรงคนไทย โดนหลอกไปทำงานเยอะมากๆ อยากให้เอางบไปพัฒนาเรื่อง Logistics and Development ก่อนมากกว่า โดยเฉพาะปัญหาปากท้องปัญหาตามแนวชายแดนปัญหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนที่ลุกล้ำเข้ามาฝั่งไทย ยอรวมถึงพัฒนาเศรษฐกิจ ปรับแผนยุทธศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ ระบบการจ้างงานนำคนกัมพูชาที่เข้ามาทำงานฝั่งไทย กลับไปทำงานในประเทศบ้านเกิดของตนเองได้แล้วประชากรทั้งประเทศกัมพูชาแค่ 16 ล้านคนเองแต่คนหลั่งไหลออกมาทำงานนอกประเทศไม่รู้กี่ล้านคน จะพามาดูคอมเมนต์ชาวเน็ตว่าจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างไร แอดครับขอความคิดเห็นถ้าไทยทำคาสิโนในประเทศหน่อยครับ คอมเมนต์ต่อมา ทำได้เลยชัวร์ทุนจีน 100% คอมเมนต์ต่อมา ฮุนเซนครั้งก่อนก็กู้เงินจากไทยครั้งนี้คงต้องกู้กับจีน ถ้าไม่ใช้คืน ก็เตรียมโดนจีนฮุบที่ดิน ได้เลยใบหน้ายิ้มปากกว้างและดวงตาปิดสนิท หรืออาจจะโดนหลอกเพื่อใช้รถไฟหาเสียง คอมเมนต์ต่อมา ทำถนนให้หมดฝุ่นก่อนดีไหมแล้วอีกอย่างเลือกตั้งสีเลือดกำลังจะเกิดแผ่นดิน ต้องคำสาปอาจลุกเป็นไฟอีกรอบก็เป็นได้คอยดู คอมเมนต์ต่อมา ยินดีล่วงหน้าด้วยขแมอยากได้ก็ต้องได้ระบบขนส่งสาธารณะความเป็นอยู่สุขสบายบ้านเมืองเจริญรุ่งก่อนหนี้สาธารณะเยอะๆเอาให้เต็มคาราเบลอนาคตจะได้ไม่ต้องลืมตาอ้าปากเหมือนชาติอินหลับดูหลับตาก่อร่างสร้างหนี้ให้พอกพูนอุดมสมบูรณ์ด้วยหนี้สิน มั่งคั่งจะได้เอาเวลาไปทำงานใช้หนี้เงินกู้เวลาเคลมวัฒนธรรมศิลปะประเพณีและอื่นๆจะได้น้อยลง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นว่าเรื่องนี้ว่าอย่างไรมาพูดคุยกันได้นะครับ